เบิ่งผู้สาวก่อนเว้ย ไอเอสไปรับเลยเอสเอง
นมก็ปืด
ไปเลยเอส วาน มาดูงูพี่เอสครับพี่เอสเลี้ยงไว้ โอ้ โอ้ยไม่ได้เลี้ยงใช่ไหมมาอยู่เองใช่ไหมน่ะ
เลี้ยงไว้เอง
ใครเลี้ยงมา
เดี๋ยวมาเตือนข้าน้ำ
อ๋อมาแต่ท่อน้ำ ไว้ก็เอาไปปล่อยท
เอาไปีใกล้ๆหน่อยดิกล้อง
โบยานเว้ย
ตากล้องแหมใจสุดเลยแหมทำสารคดีหรอ
ใส่หรอหัวหัวใส่ละ
มันไม่ได้เกี่ยว
หัวโบแมนเฮ้ยเฮ้ยเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว
กระโดดกัดเอานะ
เห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้วเว้ย
ทำสารคดีใกล้ๆหน่อย
หันมาทางผีผู้ดีเว้ยเฮ้ยธรรมดาเอสมันนั่งตรงนู้นดีกว่า ที่นั่งประจำมันนั่นน่ะ
โอ้ยเห็นแล้วร้องเฮ้ยเลยบอก
เอ้ย เอสมานั่งตรงนี้โอ้เอสป๊อตว่ะ
ไม่เอาไม่เอา
งูก็เป็นตัวแค่นี้เอง ลูกงูนะ
เออเห็นไหมเนี่ยเป็นไรเนี่ยไหม
เออ
เขาบอกว่าเลี้ยงไว้ก็จับได้เห็นไหมนั่น
เออ
น่ะเมื่อกี้จับได้เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ
หัว หัวมันอยู่ทางโน้นหัวมันอยู่ทาง
เห็นไหมน่ะเอ้าไม่เชื่ออีก
หัวมันอยู่นี่
เออ
เออ
อ่าอย่าไปหาหนึ่งกับงูด้วย
ลูกบอกว่าเดี๋ยวไปเราจะไป
อ๋อจะเลี้ยง
เลี้ยงบ่
อ๋อจะเอาไปเลี้ยง
อ๋อ
เราจะไปเพื่อ
อบตจะไปเลี้ยงบ่ เลี้ยงยังอบตมีแนวไม่กินอยู่บ่
ซื้อทอดไก่ให้กิน
ฮะ โอ้ตายตายเอาลูกตกท้องนี่ให้กินจำแจวเนาะ
ไก่ปิ้ง ทอดไก่
ส่วนงูเหลือมนี่เตรียมสื่อถอดไก่ให้กินเนาะ
เรียนไม่ปลอดภัยแล้ว
เบิ้งเอ้ยมันลงแล้วพี่น้องมันลงแล้ว
ไปลูกไป
มันจะพุ่งมาหาได้ไหมน่ะ พุ่งมาได้ไหมวะ
ถ่ายใกล้ๆดิถ่ายใกล้ๆนะตอนเนี้ย โต้ซูมซูมเลย
เออ โอ้มันหาที่เกาะเกี่ยวใหม่เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยข้อมันไหม โอ้นั่นน่ะ มันหาที่ไปใหม่แล้วนะ
เอาละ
เฮ้ย มันย่อตัวแล้วนะ โอ้ไงเติบ
ถ้า ถ้าปวดมือ
เอาตัวเป็นบ่แม่นตัวใหม่บ่เนี่ย
บ่มาดูตัวนี้